สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับ Kru Rath อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Kru Rath ก็จะมาสอน Say Hello four เหมือนเดิมเลยนะคะ Unit one about me แต่วันนี้เป็นตอนที่ สาม Part three ใน part นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ Let's see what are you going to learn today? Clothes เราเรียนเรื่องอะไรคะ Clothes Clothes คือเสื้อผ้านะคะ ไม่ได้หมายถึงเสื้อผ้าอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงเครื่องแต่งกายอื่นๆด้วยนะคะ โอเค look at the picture ดูที่รูปภาพนะคะวันนี้เราจะมาบอกคำศัพท์ต่างๆ ต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษให้ได้นะคะลูก โอเค ภาพแรกเลย a t-shirt a t-shirt คือเสื้ออะไรคะ เสื้อยืดนะคะ โอเค ภาพที่สองคืออะไรคะ a shirt a shirt ความแตกต่างระหว่าง a t-shirt กับ a shirt คืออะไรคะ ก็คือเสื้อเชิ้ตจะเป็นเสื้อที่มีกระดุมนะคะ ส่วนเสื้อยืดจะไม่มีกระดุมนะคะลูก โดยที่เสื้อเชิ้ตไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นหรือแขนยาวเราก็เรียกว่า a shirt โอเค เสื้อแบบต่อมาเป็นเสื้อที่เราเรียกว่าเป็น a blouse a blouse a blouse จะเป็นเสื้อแบบสำหรับผู้หญิงใส่นะคะ เรียกว่า a blouse อ่า the next is shorts shorts short เป็นกางเกงขาสั้นนะคะกางเกงขาสั้น โอเค อ่า pants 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 คือกางเกงขายาวนะคะ เราเรียกอย่างหนึ่งว่า trouser ก็ได้นะ แต่ว่าในบทเรียนนี้นะคะ เราใช้คำว่า pants a hat a hat a hat เป็นหมวกแบบปีกกว้างนะคะ a cap a cap ความแตกต่างของ a cap กับ a hat คืออะไรคะ a cap จะเป็นหมวกที่มีปีกด้านหน้านะคะอ่า a hat ปีกกว้างด้านรอบๆนะ แล้วก็ a cap จะมีปีกอยู่ด้านหน้านะคะ a belt a belt a belt คือเข็มขัดนะคะ socks โอเค ถุงเท้าเรียกว่า socks ใช่ไหมคะ sock เติม s ด้วยนะคะ shoes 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 จะเป็นรองเท้าแบบรองเท้าสุภาพ รองเท้าหุ้มส้นนะคะ มิดชิดเนี่ยนะคะ เรียกว่า shoes a skirt a skirt ก็คือกระโปรงนะคะ และสุดท้ายเป็นรองเท้าอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่า sandals sandals sandal ก็คือรองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าลำลองนะคะ จะไม่เหมือนกับ shoe นะ รองเท้า shoe จะเป็น formal เป็นทางการกว่า โอเค Let's think ตอนนี้เราเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไปแล้ว เราต้องมาคิดว่า เอ๊ะ what are the girls wearing เด็กผู้หญิงเนี่ยเขาแต่งตัวแบบไหนเขาใส่อะไรกันบ้าง They are wearing พวกเขาแต่งตัวแบบไหนคะ เราก็เติมคำศัพท์ที่เป็นเครื่องแต่งกายของผู้หญิงลงไปนะคะ อาจจะสักสองอย่างก็ได้ใช่ไหมบอกว่าสมมุติว่าเราบอกว่า they are wearing A skirt and shoes ได้ไหมคะ ใส่กระโปรงแล้วก็ใส่รองเท้า หรือจะบอก สาม อย่างได้ไหม She is wearing oh not not she sorry they they are wearing they are wearing skirt กระโปรงนะ blouse เสื้อที่เป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ blouse and shoe แล้วก็เป็นรองเท้าแบบหุ้มส้นนะคะ ก็ได้อ่าต่อมามาดูบอกว่า what are the boy wearing the boy เมื่อกี้เราถาม the girls ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูว่า the boys ควรจะแต่งตัวแบบไหน อันนี้ให้เด็กๆคิดเอง let things คิดเอง they are wearing เครื่องแต่งกายแบบไหนที่เหมาะสมกับเด็กผู้ชาย เช่นเราบอกว่า they are wearing uh, a t-shirt short and a cap ได้ไหมคะ แล้วแต่เลยอันนี้คำตอบเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเองค่ะ เป็นการฝึกทบทวนนะคะ เป็นการทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายมาแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ฝึกพูดนะ let's think คิดแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษให้ได้นะ โอเค What is he wearing? He is wearing คราวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ What is he wearing? He ต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม แต่ว่าหนึ่งคนใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราใช้ they สำหรับหลายคนไปแล้ว คราวนี้เราใช้ he สำหรับหนึ่งคน และ what is she wearing? She สำหรับหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ โอเค let's see the picture. Read and match. Read ก็คืออ่าน แล้วก็ match ก็คือการจับคู่นะคะรูปภาพนี้นะคะจะอยู่ในหนังสือ Say Hello นะคะในหน้าที่ หก นะคะ page six you can see the picture read and match เขาบอกให้เรา read ก่อนดู sentence ก่อนค่ะว่าประโยคเหล่านี้เขาพูดถึงอะไร ตัวอย่างบอกว่า he is wearing a shirt. He is wearing a shirt พอเราอ่านประโยคนี้แล้วเจอคำว่าอะไรคะ He is wearing a shirt. He ต้องเป็นผู้ชายแน่เลย แล้วก็ดูภาพเลยภาพไหนที่มีเด็กผู้ชายอ่าเราก็ดูซิแล้วต่อมาเขาบอกว่าไง He is wearing a shirt shirt คืออะไรคะ เสื้อที่เป็น shirt มีกระดุมไหม เป็นเสื้อแบบมีกระดุมนะคะ แขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้ มีอยู่สองภาพคือภาพ A กับภาพ G ใช่ไหม แต่ว่าในนี้เขาพูดถึงเสื้อเชิ้ตอย่างเดียวนะคะอย่างเนี้ยควรจะเป็นข้อไหนมากกว่า เป็นข้อ A นะคะ เราก็ match มาเลย อ่ะดูประโยคที่สอง He is wearing a t-shirt. He ผู้ชายอีกแล้วนะคะ ดูซิ He is wearing a t-shirt. T-shirt คืออะไรคะ A t-shirt คือเสื้อยืด เสื้อยืด ดูซิเด็กผู้ชายในภาพมีใครใส่เสื้อยืดบ้าง มีภาพข้อไหนคะ ข้อ E กับข้อ H เห็นไหมนะคะ มีข้อ E กับข้อ H ซึ่งเด็กผู้ชายใส่เสื้อยืด แต่ว่าในนี้เขาพูดถึงเสื้อยืดอย่างเดียว น่าจะเป็นข้อไหนมากกว่า ข้ออะไรคะ ข้อ E นะคะ โอเค ดูประโยคที่สาม He is wearing a t-shirt and short. ใส่อะไรคะ T-shirt ก็คือเสื้อยืดแล้วก็ short กางเกงขาสั้นภาพไหนดีเอ่ย ข้อ H ใช่ไหมอ่าอ่าดูประโยคต่อมา She is wearing a hat. She เด็กผู้หญิงแล้วนะคะอ่า a hat อยู่ไหนเอ่ย a hat a hat คือหมวกแบบปีกกว้างใช่ไหมอ่า a hat เราก็เอาข้อนี้ข้อ B มา match กับประโยคนี้เลย โอเค ประโยคต่อมาเขาบอกว่า he is wearing a cap. He ต้องเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็ wearing อะไรคะ ใส่อะไร a cap cap เป็นหมวกแบบมีปีกด้านหน้าใช่ไหม ข้ออะไรคะ ข้อ D โอเค She is wearing a blouse and a skirt. เจอคำว่าอะไรคะ a blouse กับคำว่าอะไรคะ a skirt. She คนไหนเอ่ย ข้อไหนคะ ข้อ F นี่เลย โอเค ประโยคต่อมา He is wearing a shirt. He นะคะ He is wearing a shirt, shorts and a belt. ใส่อะไรคะ a shirt, short and a belt. ข้อไหนคะลูก ข้อ G และประโยคสุดท้ายเขาบอกว่าไงคะ She is wearing a blouse. A blouse a blouse ก็คือเสื้อที่เป็นเสื้อแบบเด็กผู้หญิงใส่ใช่ไหมแล้วก็เรียกว่า a blouse เหลือข้อเดียวคือข้ออะไรคะ ข้อ C อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลยข้อ C อ่ะ โอเค She is wearing a blouse. ตอนนี้เราได้ประโยคกับรูปภาพที่เรา read and match เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาฝึกพูดประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งนะ He is wearing a shirt.
He is wearing a t-shirt. He is wearing a t-shirt and short. She is wearing a hat. He is wearing a cap. She is wearing a blouse and a skirt. He is wearing a shirt, short and belt. She is wearing a blouse. โอเค ตอนนี้นะคะเด็กๆสามารถใช้ประโยคนะคะในการที่จะบอกว่าใครแต่งกายแบบไหนได้โดยใช้อะไรคะ wearing ใช่ไหม He is wearing, she is wearing, they are wearing นะคะ โอเค Let's see what is the next. What are you wearing today? คราวนี้เราถามใครละ ถาม you ถามใครถามเราเองนะคะ ถาม you ตอบอะไรคะลูกตอบ I นะ ถาม you ตอบ I นะ ถามว่า What are you wearing today? I am wearing a skirt, a blouse and shoe. เราใส่อะไรบ้างคะ A skirt ใส่กระโปรง เสื้อ แล้วก็รองเท้านะคะ นี่คือวิธีการที่เราจะใช้ประโยคนะคะ ในการถามว่า What are you wearing today? I am wearing a skirt, a blouse and shoe. เราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์อื่นนะคะที่ครูรัฐขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย คือเราสามารถเปลี่ยนเป็นคำศัพท์อื่น ๆ ที่เราแต่งตัวนะคะ เราอาจจะไม่ได้ใส่กระโปรงได้ไหม ไม่ได้ใส่เสื้อแบบ blouse หรือเราไม่ได้ใส่รองเท้าที่เป็น shoe ก็ได้ใช่ไหมคะ โอเค และสุดท้ายนะคะ เป็นการให้เด็กๆฝึกทบทวนนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนมาทั้งหมดเลย โดยใช้ draw the picture นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพ วาดภาพอะไรคะ ประโยคมีอยู่ว่า What are you going to wear to the party? ถ้าเราต้องไป the party ไปไหนคะ เป็นงานเลี้ยง การแต่งกายเนี่ยอนอกจากเราต้องดูแล้วว่าเราเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าสถานที่หรือว่าสถานที่ที่เราจะไปเรียกว่าการแต่งกายตามกาลเทศะใช่ไหมคะ สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยเราแต่งตัวแบบไหน <clears throat> I'm going to wear a shirt, short and a belt. คนนี้เขาตอบว่าไงเขาบอกว่าฉันจะใส่ a shirt ใส่เสื้อเชิ้ต short ใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็ belt ใส่เข็มขัดไปฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าให้ draw the picture ใช่หมายความว่าเราต้องวาดภาพอะไรคะ เสื้อเชิ้ตหนึ่งตัว กางเกงขาสั้นหนึ่งตัว แล้วก็เข็มขัดหนึ่งเส้นใช่ไหมคะ ไว้ใต้ข้อนี้นะคะ อันนี้ไว้ให้เด็กๆฝึกทำ ทำในสมุดก็ได้ หรือจะทำในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ ให้เราเป็นการฝึกทบทวนนะคะ ประโยคที่สองบอกว่า I'm going to wear a blouse, a skirt and sandals คนนี้จะใส่อะไรคะ ใส่ a blouse, a skirt and sandals ภาพที่เราต้องวาดคืออะไรคะ a blouse เป็นเสื้อแบบเสื้อผู้หญิงใส่ใช่ไหมคะ a skirt กระโปรง แล้วก็ sandal เป็นรองเท้าแบบลำลองใช่ไหมคะครูถามว่าข้อหนึ่งเนี่ยคำตอบนี้ใครเป็นคนตอบคะ a boy หรือ a girl การแต่งกายแบบนี้คือใครคะ a boy หรือ a girl เอ่ย a boy ใช่ไหม เพราะว่าเขาใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่เข็มขัด ใช่ไหมคะ ส่วนข้อ สอง บอกว่าไง a blouse, a skirt and sandal ต้องเป็น a girl ใช่ไหมนะคะ เพราะว่ามีใส่ a skirt กับ a blouse ซึ่งเป็นลักษณะของสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะใช่ไหมคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็ประโยคต่างๆ ซึ่งเราจะบอกว่าเราแต่งกายแบบไหนได้บ้างนะคะ โอเค that's all for today วันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์นะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ เรื่อง uh, clothes ของเราในวันนี้ โอเค that's all bye bye see you later แล้วเจอกันนะคะ